โอ้ยนะ มันนี่คือเงียบแต่ว่า ไผก็บ่มีไผมาจากคน
เอ๊ะเอ๊ะ
นั่นแน่เลย
เอ้า พ่อใหญ่ชาย
ครับผม
เอาเฮ็ดหยังอยู่
โอ้ย เอามาพอดีก็ได้หาหมูอยู่โอ้ย
เออ ผมเอกลับบ้านมาเออผมกลับบ้านคนอยู่บ้านมาขึ้นมาเล่นน้ำเพิ่นเอาของมาฝาก
อ๋อ โอ้ได้หยังมาเนี่ยล่ะ
นี่เด้นี่ เห็ดไข่
มัน
เห็ดไข่ได้เห็ดไข่มาฝาก
เห็ด เห็ด เห็ดใคร
เออเห็ดไข่
แล้วใครเป็นเจ้าของแบบนี้
ก็เออมีคนเป็นเจ้าของกันนี่เนี่ยเห็ดไข่นี่เห็ดไข่อะเห็ดไข่มาฝากเนี่ย
แล้วไผเป็นเจ้าของกันเด้ มันเห็ดใครเห็ดใจกับบ่ฮู้กัน
กันนี่ล่ะ เห็ดไข่
มันเห็ดใคร
เออเห็ดไข่นี่
มันเห็ดใคร
แกเห็ดไข่นั่นแหละถูกแล้วเห็ดไข่
เอากูถามเนี่ยแล้วมันเป็นเห็ดผู้ใดแต่ที่เห็ดใคร
มันเห็ดไข่นี่แม่นี่นี่นี่เขาเอามาฝากจากบ้านนี่คือเห็ดไข่
กูเข้าใจอยู่แต่มันเห็ดใคร ไผมันเป็นเจ้าของกันดิ
เห็ดข่อยละเป็นเจ้าของแต่นี่นะเห็ดไข่ข่อยเป็นเจ้าของแต่เนี่ยนะเห็ดไข่เอามาฝากเจ้าเนี่ย
แน่ มันเห็ดใครมึงมึงเป็นเจ้าของ
เออ ผมเป็นเจ้า
มึงเป็นเจ้าของ
ผมเป็นเจ้าของ
เออ
นี่เห็ดไข่เนี่ยเอามาฝากเนี่ย
เออ อืม ก็ดีใจนั้นอยู่แต่ต้องถามเจ้าของเขาก่อน มันเป็นเห็ดใคร
กับเห็ดไข่นั่นแหละเนี่ย
ก็เห็ดใครมันไผเป็นเจ้าของกันเนี่ย
ครับผมนี่แหละเป็นเจ้าของแต่เนี่ยเห็ดไข่เอาเห็ดไข่มาฝาก
ไอ้บ้ามึงว่ากูแห้งสับสนระบาด
มันสับสนอีหยังอันเนี้ยเนี่ย
สับไอ้
ฟังเด้อ
เห็ดใคร
ฟังฟังฟังไหมฟังไหม
เออเอา
ผม
อืม
กลับบ้านเออแม่กลับบ้านคนอยู่บ้านมาหาเพิ่นเอาของมาฝาก
อืม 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 เออ
เดี๋ยวนี้คือเห็ดไข่
เออ
เอามาฝาก
แล้วตัวเอามาฝากตัวเขาอีก
แมนอันนี้เห็ดไข่เอามาฝาก
แล้ว แล้วใช่จะถามว่า
ว่า
มันเห็ดผู้ใด
เห็ดผมนี่แหละแต่เนี่ยเอามาฝากนี่คือเห็ดไข่
แน่ ไอ้บ้ามึงตอบผิดแล้ว
เอาเห็ดผมผมเอามาฝากเจ้า
เออ เออ
นี่คือเห็ดไข่
นั่นไง
เอ้า
มันของใครนี่เด้
ก็เห็ดผมนี่แหละแต่เอามาให้นี่คือเห็ดไข่
ปัญหามัน อืมอืม แล้วไปเป็นเจ้าของกันเลย
โอ้บ่ต้องสแตกแล้วล่ะสิเป็นแถวนี้ โอ้
กูก็หนักนะมือกันหรอวะ โอ้งงแฮง ไอ้เห็ดใครสันเด้ มันเห็ดใคร มันเห็ดเห็ดใคร เข้าใจไหม บ่กล้ากินเด้ มันบ่มีเจ้าของเนาะโอ้ เอา จบข่าว